สวัสดีครับผมอดุล หละโสนะครับวันนี้จะพามาเยี่ยมบ้านของผมนะครับเชิญเข้าชมข้างในครับ ตุ๊กตาตัวนี้เป็นฟุตบอลเขตการศึกษาครับ
อ่า
อ่าเขตการศึกษาตอนนั้นจัดที่ชลบุรีครับ ชลบุรีเป็นเจ้าภาพแล้วก็ อ่าตอนนั้นเป็นตัวแทนจังหวัดชลบุรีรวมกับโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชารวมกับพวกอาทิตย์สุนทรพิษอะไรแบบนี้ครับก็คว้าแชมป์มาครับ
อืม ชุดนั้นมีใครบ้างจำได้ไหม
ก็ ชุดนั้นก็มีพวกไกรสอนปัญเจริญ
อืม
อ่าสุภเสกไก่แก้วครับ ครับแล้วก็
อืม
มีก็จุฬาภรณ์ก็มีเกรียงไกรพิมพ์รัตน์เจษฎาพรเหมแดงครับ
อืม
ครับผม
นี่ก็ได้แชมป์มา
ก็ได้แชมป์มาครับนี่คือจุดเริ่มต้นที่ที่ได้เล่นเป็นตัวแทนจังหวัดชลบุรีครับ
จุดเริ่มต้นเลย
แล้วหลังจากนั้นก็ ก็ได้เล่นสโมสรชลบุรีมา เรื่อยๆครับมาตลอด แล้วก็
แต่ก็อยู่ในชุดในชุดที่ได้แชมป์ลีกด้วย
ใช่ครับ ครับผม
ใช่ไหม
นี่ก็เป็นพวกเหรียญที่ ที่ได้
อันที่น่าจะภูมิใจที่สุดก็คือหลังจากได้แชมป์ลีกแล้วก็คือเรื่องของ
ครับผม
ซีเกม
อ่าใช่ครับซีเกมก็ตอนนั้น ซีเกมจัดที่โคราชครับนครราชสีมาแล้วก็
อืม
สามารถที่แบบ คว้าแชมป์มาได้แต่แต่ก่อนจะพูดถึงได้แชมป์มันก็ตอนนั้นก็เป็นเป็นการที่แบบเซอร์ไพรส์ที่แบบเป็นการติดทีมชาติ ชุดแรกแล้วก็ รู้สึกว่าภูมิใจที่แบบสามารถที่ผ่านรอบคัด คัดตัวมาได้กับทีมชาตินะครับตอนนั้นก็มีพวกรีซอร์พวกอะไรแบบอานนท์สังสาน้อยอะไรแบบครับปรัชสมัครราชอะไรแบบนี้ที่เป็นรุ่นพี่ที่แบบ เล่นได้ top form มากตอนนั้นก็ทำให้เก็บสามารถคว้าแชมป์มาได้ครับ
ก่อนชุดซีเกมนี่อดุลเคยติดทีมชาติชุดไหนไหม
ยังไม่เคยครับซีเกมเป็นชุดแรกที่ผมติดทีมชาติครับ
โอ้โหถือว่า
ครับ
ตอนแรกที่รู้เลยว่าติดไปรอบสุดท้ายได้เล่นนี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกแบบก็เซอร์ไพรส์ครับเพราะว่า ก็ตั้งใจว่าจะทำให้เต็มที่ก็ไม่คิดว่าติดเพราะว่าตอนนั้นมีมีตำแหน่งเดียวกันก็มีพวกรุ่นพี่ที่เป็นชื่ออิทธิพลพูนทรัพย์หรืออภิภูสุนทรมนาเวศอะไรแบบนี้ที่แบบมีชื่อเสียงจากเยาวชนหรือว่าผ่านทีมชาติมาก่อนแล้วแล้วเราเป็นแบบเหมือนช้างเผือกที่แบบมาคัดแล้วก็แบบรู้สึกดีใจที่แบบเขาได้รับการคัดตัวมา
แล้วผลงานเป็นไง
ก็ผลงานถือว่า ผมว่ายอดเยี่ยมตอนนั้นเป็นได้รับคำชมมากที่แบบเล่นซีเกม ก็ดีใจที่แบบได้รับคำชมมามากมายครับสำหรับชุดซีเกมชุดนั้นครับ
พอได้เหรียญทองแล้ว รู้สึกยังไงบ้างอันนี้
รู้สึกแบบ โอ้ความสุขมากมายครับตอนนั้นทั้งทั้งตัวเองแล้วก็ความภาคภูมิใจของที่บ้านแล้วก็เขาที่บ้านตอนนั้นก็แบบ เปลี่ยนไปจากที่แบบไม่รู้ไม่มีใครรู้จักอะไร หลังจากนั้นก็มีแบบ ทำป้ายอะไรที่บ้านทำให้คนรู้จักเราว่าเออนี่มีทีมชาติที่ จังหวัดนี้อำเภอนี้อะไรมันรู้สึกแบบตื้นตันใจที่แบบเออเราเราเราสามารถที่แบบ อ่าสร้างชื่อเสียงให้กับคนในหมู่บ้านแล้วก็จังหวัดแล้วก็ ทีมชาติชาติไทยด้วยครับหลังจากที่ได้แชมป์ซีเกมปุ๊บนะครับหลังจากนั้นก็ ไปญี่ปุ่นก่อน
อ่า
อ่าไปญี่ปุ่นมาปีหนึ่งครับอ่าอาจารย์วิทยาเขาเขาติดต่อแล้วก็แบบชวนไปเล่นก็เลยตัดสินใจไปญี่ปุ่น ไปอยู่กับสโมสรอ่าไคนาเระโทโตริครับเป็น เจ เอฟ แอล ครับถ้า เจ เอฟ แอล เทียบกับอ่าในเมืองไทยก็ประมาณ เจ สาม ครับ ก็มี J League แล้วก็ เจ ทู แล้วก็ เจ สาม ครับ
เป็นยังไงบ้างตอนแรกเลยไปถึงไปเหยียบแผ่นดินญี่ปุ่นแล้วรู้สึกไงบ้างตอนนั้น
อ๋อตอนนั้นแบบรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าแบบเหมือนแบบ เหมือนความคิดของตัวเองคือว่าเออเราเริ่มเดินเข้าสู่ฟุตบอลอาชีพที่แบบ เป็นจริงเป็นจังที่แบบเออเรารู้สึกว่าเออเนี่ย เราต้องเรียนรู้ไว้มากที่สุดที่แบบเออว่าเนี่ยฟุตบอลอาชีพเขาเป็นกันยังไงแล้วก็แบบ อยู่กันยังไงแล้วก็แบบได้เห็นเพื่อนๆร่วมทีมในทีมอ่าการเล่นโตโตเรียเขาเขาดูแลตัวเองกันยังไงอะไรแบบเนี้ย เขารู้สึกตื่นเต้นที่แบบ แบบน่าจะจดจำมากครับ
ความเป็นมืออาชีพของญี่ปุ่นที่เราไปเจอจริงๆเจอยังไงบ้าง
อ่า ไปเจอความเป็นมืออาชีพก็คือความมีระเบียบวินัยแล้วก็ความตรงต่อเวลาแล้วก็การแบบดูแลตัวเองครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งในและนอกสนามนักเตะญี่ปุ่นเขาซ้อมหนักครับแล้วก็เขาตรงต่อเวลาแล้วก็เขากินเขาอะไรเขาเขารักษาตัวเองดีตลอดครับทำให้แบบ ระยะการใช้งานของนักฟุตบอลเนี่ยมันยาวเป็นอายุเยอะขึ้นครับสามสิบสี่สิบอะไรกว่าจะเลิกครับ
แรกจำนัดแรกของตัวเองได้ไหมลงสนามไปเป็นไง
อ่า ตอนนั้นหนาวมากครับตอนนั้นที่รู้สึกที่ลงไปเล่นที่ญี่ปุ่นก็รู้สึกแบบหนาวแล้วก็แบบ อากาศหนาวแล้วแบบแต่มันเล่นมันเพราะว่าอยากเล่นครับ
อืม
เออแล้วก็อยากโชว์ให้คนญี่ปุ่นเห็นว่าเออเนี่ยมีเด็กไทยมาเล่นก็อยากจะแบบ อยากจะมีเพื่อนจากไทยมาเล่นด้วยเพื่อแบบสร้างสร้างผลงานให้ตัวเองให้ดีเพื่อจะดึงนักเตะไทยมาเล่นที่นี่บ้างครับ ก็ตอนนั้นก็รู้สึกแบบฟุตบอลอาชีพเป็นอ่าที่ญี่ปุ่นเขาแข็งแข็งแกร่งมาก
อืม
ครับฟุตบอลอาชีพเขาเขาดีเขามีมาตรฐานครับครับผม
และการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีมล่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ถือว่าโอเคครับอืมครับเขาเขาก็ถือว่าโอเคเขาเขามองว่าเออเล่นได้เล่นอะไรนะครับ
อ่า
เขายอมรับในตัวเราครับ
แต่ปีนี้เนี่ยเราก็เล่นในลีก
ครับ
แต่ก็มีนักเตะญี่ปุ่นที่อยู่คู่กัน
อ่าครับ ใช่ครับครับ
คูชิดะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างเล่นกับคูชิดะ
อ่าคุชิดะเป็นนักบอลที่เล่นเล่นง่ายแล้วก็ทักษะดีครับเป็นคนที่สัมผัสบอลแรกได้ได้ได้ดีมากครับเป็นนักฟุตบอลที่เออเล่นด้วยแล้วแบบ มีความสุขเขาเล่นแล้วเข้าใจฟุตบอลแล้วแบบ เป็นเป็นเป็นคู่ที่แบบเออผมว่าเล่นเข้ากันได้ดีมาก
ปีนี้เนี่ยถือว่าอดุลฟอร์มดีขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
คูชิดะมีส่วนกับ ฟอร์มตรงนี้ด้วยไหม
ใช่ครับทุกเพื่อนร่วมทีมทุกคนก็มีส่วนในการเล่นของผมเพราะว่าถ้าผม เอ่อเล่นดีอยู่คนเดียวทีมมันก็ผลงานไม่ดีอยู่ดีเพราะฉะนั้นทุกคนมันช่วยส่งเสริมสนับสนุนกันให้ทุกคนแบบมีผลงานที่ดีไม่ว่าจะเป็นกองหน้ากองกลางหรือกองหลังครับ ทุกคนมีส่วนมีส่วนช่วย ให้ผมเด่นขึ้นมาได้ครับ
แต่คนหนึ่งที่น่าจะพูดถึงก็คือโค้ชเฮง
อ่าครับ
พูดถึงโค้ชเฮงหน่อยเป็นยังไงบ้างโค้ชคนนี้
เอ่อโค้ชคนนี้เป็นเป็นโค้ชที่แบบเอ่อ มอง มองไปข้างหน้าตลอดคือมองฟุตบอลอยู่กับฟุตบอลแล้วก็ชีวิตเขาใช้อยู่กับฟุตบอลเขา เอ่อเขามองฟุตบอลในทางที่ดีครับไม่มีทางลบแล้วก็เขาเขาเป็นคนที่ให้โอกาสให้โอกาสคนเยอะมากผมมองว่าโค้ชเองเขาปั้นเขา เขาสามเขากล้าที่จะปั้นนักฟุตบอล จากเด็กๆเนี่ยครับใครมีความกล้าเขาสามารถที่จะให้เล่นได้ เขาต่างจากโค้ชคนอื่นที่แบบเออไม่มีความกล้าที่แบบจะปล่อยดาวรุ่งลงไปอะไรแบบนี้เขาเป็นคนที่แบบเออจริงจังก็จริงจังครับแต่ก็เขาจะมีมุกเขาจะมีฮาๆของเขาแล้วก็แบบเออชอบแซวชอบชอบว่าคนนู้นชอบว่าคนนี้ชอบแบบเออทำอะไรไม่ถูกใจอะไรแบบนี้แต่ว่าเขาไม่มีอะไรเขาก็แค่แบบเออว่าถ้าทำผิดเขาก็ว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่แบบเออส่งบอลผิดพลาดแล้วเขาก็จะว่า แต่ก็ไม่ได้จริงจังพอจบจากการซ้อมปุ๊บเขาก็มาเล่นมาคุยอะไรก็ไม่มีอะไร
เพราะว่าเราเคยเห็นในหลายเกมหลังจากเกมแข่งจบเนี่ย
ครับ
โค้ชเฮงมักจะออกมาให้ข่าวบางทีแรงเหมือนกันนักบอลชลบุรีได้เงินเดือนคนละสามบาทอย่างเงี้ย เป็นยังไงเราข่าวมาอย่างงี้
<laughs> ครับเออเขาเป็นคนพูดตรงแล้วก็แบบ อ่าชอบหาคำพูดที่แบบ เจ็บใจเจ็บใจมามาพูดตลอดแล้วแบบเออ แล้วแบบก็บางทีมันก็เป็นสีสันของฟุตบอลทำให้แบบเออเนี่ยแหละวงการฟุตบอลมันก็ต้องมีแบบสไตล์แบบโค้ชเองหรือสไตล์พวกโมรินโญ่อะไรแบบนี้มันทำให้แบบเป็น